สวัสดีครับ ผมชื่อชยากรปรีชากุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเชนครับ อายุตอนนี้ ยี่สิบเก้า ปีครับ
ได้รับวัคซีนมาแล้วกี่เข็มคะแล้วฉีดวัคซีนของอะไรมาบ้างคะ
ตอนนี้ ตอนนี้วัคซีนฉีด สี่ เข็มแล้วครับ เป็นซีโนแวคสอง ไฟเซอร์สองครับผม
ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
ตอนนี้หลักๆเป็นรับงานฟรีแลนซ์นะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นงานผ่านแอปพลิเคชัน SAIJAI ที่เป็นทั้งติวเตอร์ แล้วก็เป็นงานของคนขับรถทั้งรถของผมเองแล้วก็ขับรถของคุณลูกค้านะครับ
มีประสบการณ์ทำงาน ขับรถมากี่ปีแล้วคะ
เอาจริงๆขับรถนี่ผมเริ่มตั้งแต่อายุไม่ถึงสิบขวบนะ แต่ว่าก็นั่นแหละฮะ ขับจริงๆจังๆเป็นอาชีพเนี่ยก็ตั้งแต่เกือบเกือบสิบปีได้แล้วครับ
ขับรถเกียร์อะไรได้บ้างคะ
อ่าได้ทุกเกียร์เลยครับ ได้ทุกรุ่นครับ ถ้าเป็นรถสี่ล้อนะครับ
ขับรถแบบไหนได้บ้างคะ
ก็ทุกประเภทครับ รถเก๋ง รถกระบะ รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ ถ้าอยากซ้อนนะฮะ
คุณสามารถรับงานขับรถแถวไหนได้บ้างคะ
อ่ารับได้ทั่วประเทศครับ รับได้ทั่วประเทศเลย คุยกันเป็นเคส by เคสได้เลยครับ
ทำไมนายจ้างควรจ้างคุณขับรถคะ ช่วยบอกข้อดีหน่อยได้ไหมคะ
ก็ผมสามารถปรับโหมดในการขับได้นะฮะ อยากได้แนวผู้บริหารนิ่มๆ หรือว่าทำเวลานี่ตามใจคนนั่งเลยครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ เข้ามาจองบริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SAIJAI ดอท ไอ โอ ให้เราดูแลคุณนะครับ